พามาดูคอนโดติดรถไฟฟ้า ขนเสื้อผ้าพร้อมเข้าอยู่ได้เลย เพียง ร้อยห้าสิบ เมตรก็ถึงโครงการแล้วกับ The Cube Loft ศรีนครินทร์เทพารักษ์คอนโดสไตล์ Retro Loft ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความโมเดิร์นเข้าไปด้วยกันอย่างลงตัว ห้องตัวอย่างที่พามาชมนี้ One bedroom ยี่สิบแปด ตารางเมตร ที่เข้ามาแล้วรู้สึกโปร่งกว้าง มีพื้นที่ Common Area ห้องนั่งเล่นชิลๆแสนสบาย วางชุดโซฟาได้อย่างลงตัว ด้านข้างสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโต๊ะกินข้าวจริงจังแบบนี้ได้เลย เข้ามาดูห้องนอนที่กั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อน สาม ตอน กันพื้นที่ให้เป็นส่วนตัวได้ และยังเพิ่มแสงธรรมชาติจากด้านนอกเข้ามาในห้องนั่งเล่นได้เยอะ ดูโปร่งขึ้น ด้านในวางเตียงได้ ห้า ฟุต และตรงนี้มีพื้นที่แต่งตัวหล่อๆเท่ๆ ก่อนออกไปข้างนอกด้วย ห้องครัวที่นี่เป็นแบบครัวปิด ติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวที่ติดตั้งมาให้ครบชุด ถัดมาจะเป็นห้องน้ำติดตั้งสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน แยกพื้นที่เปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พื้นที่ส่วนกลางที่นี่บอกเลยว่าจัดเต็มสุดๆ มีทั้งล็อบบี้เท่ๆไว้รับแขกสระว่ายน้ำแบบระบบเกลือ แยกสระเด็กไว้ให้ด้วย Co-working Space มานั่งทำงานเปลี่ยนบรรยากาศได้อย่างสบาย อยากประชุมมีห้อง Meeting Room หรือ Loft Party จัดปาร์ตี้แบบไหนก็ได้ สายฟิตเนสห้ามพลาด ห้องออกกำลังกายชั้น สอง วิวสวยๆ แบบนี้ โครงการเดินทางง่าย อยู่ติดรถไฟฟ้าสถานีศรีแบริ่ง ใกล้บิ๊กซีแมคโคร The Cube Loft ศรีนครินทร์เทพารักษ์พร้อมให้คุณเข้ามาสัมผัสแล้ววันนี้